สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 15 กันยายน ประจำเดือนตุลาคม 2567 กันนะคะ <coughs> เป็นยังไงบ้างชาวสิงห์สบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกันดีกว่าเนาะ ขอไพ่10ใบให้กับชาวราศีสิงห์เลยค่ะ โอเค ช่วงนี้ชาวสิงห์เหมือนมีเรื่อง ให้ปวดหัว <coughs> กับเรื่องบางเรื่องอยู่นะ ถ้าให้เดาก็คือจะเป็นไม่ใช่จากหน้าไพ่นะ เดาจากหน้าไพ่ มันก็คืออ่านจากหน้าไพ่อะไรปะ โอเค ก็อ่านจากหน้าไพ่คือสิ่งที่คุณ กำลังปวดหัวอยู่ขณะนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเก่าๆหรือเปล่านะ อาจจะเป็นคนรักเก่าเป็นเรื่องแบบปัญหาเก่าๆที่มันเรื้อรังขึ้นมา คือปัจจุบันอะคุณอยู่ในจุดที่แบบ อยู่ในจุดที่ คุณมีพร้อมทุกอย่างนะ แล้วก็แบบเนี่ยคุณมีพร้อมทุกอย่างคุณภาคภูมิใจกับสิ่งที่ได้มา ทุกสิ่งทุกอย่างนะ9ถ้วยนะจากความพยายาม10ไม้เท้าความพยายาม ที่ทำมา เหมือนในอดีตคุณแบกรับทุกอย่างนะ <coughs> คุณแบกรับทุกอย่างจน ทำโน้นทำนี่คือทำสารพัดอย่างจนในที่สุดคุณประสบความสำเร็จแต่มันก็จะมีปัญหาเก่าๆที่มันเรื้อรังขึ้นมา มันทำให้คุณอะตอนนี้คุณค่อนข้าง ปวดหัวกับมันนะ ขณะนี้ มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณอะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะ เปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จนะ ช่วงนี้คุณเดินทางค่อนข้างบ่อยด้วยนะ เดินทางไปนู่นมานี่เพื่อ ทำการงานเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะ ต่อไปจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอีกมากมายเพราะฉะนั้นคุณก็เตรียมตัวรับมือไว้เลยนะ โอเค ขอไพ่5ใบให้กับ สุขภาพชาวสิงห์ด้วยค่ะ สุขภาพ ช่วงนี้คุณเดินทางบ่อยเนาะสุขภาพจิตสุขภาพใจช่วงนี้คือคุณค่อนข้าง เหนื่อยๆนะแล้วก็คือคุณอยากได้ความสงบ บางท่านแอบไปศึกษาธรรมะเนาะแอบไปปฏิบัติธรรมมา ก็มีนะ ช่วงนี้คุณอยากหาความสงบมากในสภาวะจิตใจที่แบบ ไม่อยากจะไปวุ่นวายกับใครอะนั่นแหละ แล้วก็เหมือน สุขภาพกายช่วงนี้นะ เหมือนสุขภาพกายช่วงนี้คุณเหนื่อยๆหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนเดินทางบ่อยนะ เดินทางเยอะเดินทางมากเลยทำให้แบบ สุขภาพกายค่อนข้างอ่อนล้านะ พยายามพักผ่อนให้มากๆนะจะได้ ชีวิตจะได้แบบโอเคขึ้นสุขภาพก็จะได้โอเคขึ้นแล้วหมั่นออกกำลังกายด้วยนะ โอเค ขอไพ่5ใบ ให้กับการเงินชาวสิงห์ด้วยค่ะ การเงินช่วงนี้ดีถึงดีมากนะ การเงินนี่จะได้มาจากการทำงานเป็นหลักนะ การเหนื่อยยากจากการทำงาน เป็นเงินเก็บเงินออมเยอะ แล้วเหมือนคุณก็แบ่งไปลงทุนด้วย ตอนนี้คือคุณกำลังรอดูอยู่ว่า ผลที่ได้อะ จะได้เยอะหรือเปล่า แต่ดูจากหน้าไพ่แล้วคือได้ดีนะ ได้กำไรพอสมควร แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มากเท่าที่คุณ ตั้งใจเอาไว้ แต่ว่ามันก็ได้มากพอที่จะมาเลี้ยงชีพอ่ะ โอเค ต่อไปเป็นการงาน ขอไพ่5ใบให้เกิดการงานชาวสิงห์เลยค่ะ การงานถ้าเป็นงานประจำคือช่วงนี้ มีเกณฑ์จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาตินะ แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นการติดต่อที่ ถ้าคุณทำ โปรเจกต์นี้สำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากนะคุณจะได้ทั้ง เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนนะ ได้เงินมามหาศาลเลยแหละจากโปรเจกต์นี้ เราก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในระดับที่สูงขึ้นนะ สำหรับคนทำฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัว เหมือนมีดีลกับต่างชาติหรือเปล่าแล้วเป็นดีลที่ค่อนข้าง ได้เงินเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณรอโอกาสนี้มานานแล้วนะที่จะขยับขยาย ธุรกิจของตัวเองไปที่ต่างประเทศคุณสามารถใช้โอกาสเนี้ยเป็นสะพานในการหาลูกค้าต่างชาติได้นะ ก็ทำให้ดีแล้วกันเพราะเกณฑ์ประสบความสำเร็จก็สูงนะ โอเคต่อไปก็ความรัก ขอไพ่5ใบให้กับความรักชาวสิงห์ด้วยค่ะ ชาวสิงห์ ความรักช่วงนี้เหมือน คนโสดนะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงานกระทันหันแบบปรับด้วยนะ แต่ด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างพร้อมอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้น ต่างฝ่ายต่างพร้อมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็แต่งได้ทันทีนะ สำหรับ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะ สามีคุณกำลังแอบเซอร์ไพรส์อะไรคุณหรือเปล่านะ เหมือนเป็นวันครบรอบแต่งงานอะเซอร์ไพรส์ครบรอบแต่งงาน แต่เหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วแหละ เพราะคุณเป็นคนเซนส์ดีนะ เขาเตรียมจะเซอร์ไพรส์ ครบรอบแต่งงานบางอย่างให้กับคุณนะ เพราะงั้นต่อให้คุณรู้อยู่แล้วก็แกล้งทำเป็นไม่รู้นะ ถือเป็นน้ำใจของเขาเนาะ โอเค จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายของชาวสิงห์ ประจำเดือนตุลาคม 2567 ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูกันค่ะ คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ